ใน ตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดในระดับกลางใน การสรรหาสายงานผู้บริหารขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นใน รอบที่กำลังรับสมัครอยู่ในขณะนี้นะครับ ในตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดในระดับกลางเนี่ยนะครับ การสรรหา ในตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดระดับกลาง ในรอบนี้ จะเป็นการ คัดเลือก นะครับเพื่อที่จะ เป็นการทดสอบสมรรถนะ ทางการบริหาร ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง คือท่านที่ จะสอบในตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดในระดับกลางเนี่ยนะ ท่าน จะต้องเข้ารับการคัดเลือกด้วยการทดสอบสมรรถนะ ตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่งอยู่ 4 สมรรถนะ ที่ขึ้นอยู่ในหน้าจอขณะนี้นะครับ นี่ก็คือ การเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงระดับกลางต้องการให้ท่านแสดงออก ในระดับที่ 2 ความสามารถในการเป็นผู้นำต้องการให้ท่านแสดงออกในระดับที่ 2 ความสามารถในการพัฒนาคนต้องการให้ท่านแสดงออกในระดับที่ 2 การคิดในเชิงกลยุทธ์ต้องการให้ท่านแสดงออกในระดับที่ 2 ทีนี้ในเรื่องของ สมรรถนะนะครับ ท่านที่จะทำ ข้อสอบที่เป็นแบบทดสอบสมรรถนะ ได้อย่างถูกต้องแม่นยำเนี่ยนะครับ ท่านจะต้อง เริ่มต้นแบบนี้ครับ พื้นฐานท่านต้องมีความรู้ นี่คือเป็นสิ่งแรกครับที่ท่านต้องมี ความรู้คือสิ่งที่บุคคลรู้ เช่นในเรื่องของกฎหมาย ในเรื่องของระเบียบในเรื่องของขั้นตอนในการปฏิบัติงานนั่นถือว่าเป็นความรู้ในระเบียบในข้อกฎหมาย รวมไปถึงใน ข้อกฎหมายที่เป็นกฎหมายในการจัดตั้ง ของท่านนะครับ ที่ท่านจะต้องรู้ เอาความรู้ที่มีไปใช้ ก็จะเกิดทักษะครับ ทักษะก็คือความสามารถในการปฏิบัติ เช่นทักษะเรื่องของการใช้คอมพิวเตอร์ทักษะในการสื่อสาร ทักษะเรื่องของการวิเคราะห์ เอาความรู้ที่มีไปใช้เกิดทักษะแล้วนะครับ เมื่อท่านลงมือทำท่านลงมือปฏิบัติเนี่ย เมื่อมันเวลาผ่านไปมันก็จะเป็น ประสบการณ์ และผู้ที่จะ ทดสอบสมรรถนะ ให้ได้ผลคะแนนดีท่านจะต้องเป็นผู้ที่มี ทัศนคติในเชิงบวกนะครับ จึงจะเป็นผู้ที่ ตัดสินใจเลือกคำตอบได้อย่างถูกต้องแม่นยำนี่คือพื้นฐานของการเตรียมตัวที่จะเข้ารับการทดสอบสมรรถนะ ทางการบริหารตามมาตรฐานกำหนดตำแหน่ง คำว่าสมรรถนะเป็นเรื่องของคุณลักษณะหรือความสามารถของบุคคลที่ทำให้สามารถที่จะปฏิบัติงานได้สำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพ และก็มีประสิทธิผล เราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็น ผู้ที่มีสมรรถนะนะครับ หัวหน้าสำนักปลัดในระดับกลาง ยกตัวอย่างคำถามนี้ สมมติถ้าไปเจอคำถามในห้องสอบที่ถามว่า ท่านต้องรับสมัครลูกจ้างชั่วคราว1ตำแหน่ง แล้วก็มีบุคลากรในหน่วยงานของท่านแจ้งว่า มีเด็ก1คนหนึ่งนะครับ ที่มีคุณสมบัติตามที่หน่วยงานต้องการ และก็มีความสามารถหลายด้าน ซึ่ง ท่านเอง ก็อยากได้บุคคล ดังกล่าวนี้มาทำงาน คำถามถามว่า ในฐานะท่านเป็นหัวหน้างานนะครับท่านควรที่จะดำเนินการอย่างไร ระหว่างตัวเลือกหนึ่งเรียกเด็กคนนั้นมาทำงาน เพราะมั่นใจว่าสามารถมั่นใจในความสามารถ เรียกเด็กมาทำงานเนี่ยไม่ได้ผ่านกระบวนการขั้นตอนอะไรนะคือเรียกมาทำงานเลย 2แจ้งให้บุคคลคนนั้นนะครับนำประวัติมา เพื่อช่วยให้ผ่านการคัดเลือกเร็วขึ้น เรียกดูประวัติก่อน 3เปิด รับสมัครตามขั้นตอนโปร่งใสแล้วก็ให้เด็กคนนั้นเนี่ย มาสมัครแข่งขันตามกระบวนการ อันนี้ก็คือก็ สมัครไปตามขั้นตอนตามกระบวนการ ส่วนตัวเลือกที่4ครับ ปรึกษาผู้ บังคับบัญชา เพื่อขออนุมัติเป็นกรณีพิเศษ นั้นวิธีการ คิดหาคำตอบในข้อนี้นะครับ ที่ท่านจะไปเลือกคำตอบในห้องสอบเนี่ย มีบุคคลในหน่วยงานแนะนำว่าเด็กคนหนึ่งมีคุณสมบัติดีอันนี้คือสถานการณ์ที่เกิดขึ้น หลักในการคิดหาคำตอบในข้อนี้นะครับ คนที่เป็นผู้บริหารเนี่ยต้องแยกความเหมาะสมออกจากความสัมพันธ์ และต้องยึดความโปร่งใสแล้วก็ความเสมอภาค ในแนวทางที่ต้องปฏิบัตินะครับ ต้องเปิด รับสมัครตามขั้นตอน ให้โปร่งใส และให้เด็กคนนั้นเนี่ยเข้ามาสมัครแข่งขันตามกระบวนการ การที่ไปเรียกมาทำงานเลยเนี่ยก็ถือว่าผิดระเบียบนะครับ หรือการช่วยให้ผ่านการคัดเลือกมันก็จะขัดกับหลักธรรมาภิบาล การขออนุมัติเป็นกรณีพิเศษอย่างในตัวเลือกที่4เนี่ยก็ ละเมิดขั้นตอน ซึ่งคำตอบที่ถูกต้องเนี่ยต้องบอกว่า เปิด รับสมัครตามขั้นตอน ให้เกิดความโปร่งใสแล้วก็ให้เด็กคนนั้นเนี่ยเข้ามาทำงาน ให้เด็กคนนั้นนะครับเข้ามาสมัครสอบแข่งขันเนี่ยได้ตามกระบวนการ นี่คือเป็นวิธีการคิด หาคำตอบในการ เลือกคำตอบในข้อนี้ สูตรจำ ในการเลือกคำตอบในการทดสอบสมรรถนะ ต้องนำเรียนท่านครับว่า ในการทำข้อสอบในการทดสอบสมรรถนะนั้นเนี่ยมันไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว คนที่จะ สอบได้ในระดับต้นๆจะต้องเป็นคนที่ ฝึกฝนการทำข้อสอบอยู่บ่อยๆเรียนรู้ถึงหลักการคิดหลักการตัดสินใจในการเลือกคำตอบในแต่ละสถานการณ์ เนื่องจากว่าเขาไม่ได้มีสูตรสำเร็จว่า1 บวก 1จะต้องเป็น2เสมอไป มันต้องเรียนรู้ในแต่ละข้อในแต่ละประเด็นไป อย่างโจทย์เนี้ยก็คือเป็นคำถามในห้องสอบจริงในรอบที่ผ่านมา สูตรในการจำทำข้อสอบข้อนี้ ถูกต้อง ก่อนถูกใจครับ ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้องก่อนที่จะทำในสิ่งที่ถูกใจ คำว่าถูกต้องก่อนถูกใจก็หมายความว่าต้องยึด กฎ ระเบียบ และก็ความโปร่งใส ก่อนความพึงพอใจส่วนตัว ซึ่งในสถานการณ์นี้นะครับก็คือคนเมื่อมีคนรู้จัก หรือไปเจอคนที่มีอิทธิพล แนะนำคนเข้ามาทำงาน ท่านจะต้อง ยึด กฎระเบียบโปร่งใส ก่อนความพึงพอใจส่วนตัว อันนี้คือหลักของการถูกต้องก่อนที่จะถูกใจ ประการที่2ครับในเรื่องของโอกาสที่เท่าเทียมครับ ก็คือการเปิดโอกาสให้ทุกคนเนี่ยสมัครแข่งขันได้ อย่างยุติธรรม ก็เป็น กระบวนการของการที่เมื่อมีผู้สมัครที่รู้จัก หรือมีคนแนะนำมาเนี่ยก็ยังสามารถที่จะรักษาความยุติธรรมเอาไว้ได้ ไม่ได้ ขอผ่อนผันหรือขอยกเว้น เป็นกรณีพิเศษแต่อย่างใด ประการที่3ครับ ตรวจสอบได้ครับ คำว่าตรวจสอบได้เนี่ยก็คือจะต้องทำทุกขั้นตอนให้โปร่งใส มีเอกสารมีหลักฐาน ไม่ได้รัดขั้นตอนอันนี้คือหลักของการตรวจสอบได้ เมื่อเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการคัดเลือกบุคลากรจะต้อง มีเอกสารมีหลักฐานทุกขั้นตอนเนี่ยให้สามารถที่จะตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน ประการต่อมาครับ แยกหน้าที่และก็ความสัมพันธ์ครับ ในข้อนี้ คำว่าแยกหน้าที่และความสัมพันธ์เนี่ย ก็คืออย่าเอาความสัมพันธ์ส่วนตัวมาทำลายความเป็นธรรม ถึงแม้ว่าท่านจะ รู้จักคนที่แนะนำแต่ท่านยังยึดมั่นในความถูกต้องในจริยธรรมและก็ความชอบธรรมเอาไว้ เมื่อมีแรงกดดันหรือคำแนะนำจากคนในหน่วยงานก็ต้องยังคงรักษา ความถูกต้องความยุติธรรมเอาไว้เหมือนเดิม อีกตัวอย่างหนึ่งครับจะต้องมีการสื่อสาร ที่เป็นทางการครับ ก็คือ ชี้แจงบุคลากรว่า ทุกคนต้องผ่านกระบวนการเดียวกัน เมื่อมี การเสนอชื่อหรือมีการฝากคนอื่นมา ก็ยังต้อง สื่อสารอย่างเป็นทางการอยู่ ซึ่งในการเลือกคำตอบในข้อนี้นะครับ พี่วุฒิและเพื่อนแนะนำท่านว่าข้อสอบข้อนี้ ที่ถูกต้องเนี่ยก็คือท่านจะต้อง ยืนหยัดรับตามขั้นตอน ยืนหยัดทำตามขั้นตอนนะครับให้เกิดความโปร่งใส แม้ว่าจะมีคนเข้ามาแนะนำหรือมีคนมา ฝาก บุคคลเข้าทำงานก็ตามท่านก็ยังรักษา ความยุติธรรมเอาไว้ได้ ตรงนี้ต่างหากที่บ่งบอกว่าท่านมีสมรรถนะที่เหมาะสมกับตำแหน่ง ท่านที่กำลังเตรียมตรวจสอบในตำแหน่งหัวหน้าสำนักปลัดในรอบนี้ เป็นการทดสอบสมรรถนะทางการบริหาร ก็คือการทดสอบถึง พฤติกรรมในการทำงานในการทดสอบถึงขีดความสามารถของท่านในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในการทำงาน ท่านที่กำลังเตรียมตัวสอบอยู่ในรอบนี้นะครับท่านสามารถที่จะเลือกวิธีการในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ ไปกับพี่วุฒิและเพื่อน ด้วยการ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมสแกน QR Code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ เพื่อที่จะเรียนรู้ถึงหลักการคิดหลักในการวิเคราะห์การตัดสินใจในการเลือกคำตอบในห้องสอบในเพราะการเตรียมตัวที่จะเข้าการทดสอบสมรรถนะ ผู้ที่จะสอบเป็นตำแหน่งผู้หัวหน้าสำนักปลัดในระดับต้นเนี่ยเขาต้องการตัวชี้วัดในระดับที่ 1 คนที่สอบในหัวหน้าสำนักปลัดระดับกลาง ต้องการตัวชี้วัดต้องการพฤติกรรมของท่านในระดับที่ 2 แต่ท่านต้องมีระดับที่ 1 ก่อนจึงจะมาที่ 2 ได้ งั้นท่านจะสอบในระดับกลางเนี่ยท่านต้องรู้ถึงตัวชี้วัด ในระดับที่ 1 ด้วย ท่านจึงจะสอบตัดสินใจเลือกคำตอบ ในระดับที่ 2 ได้ ซึ่งการทดสอบเนี่ยจะเป็นการวัดถึงพฤติกรรมหรือว่าถึงคุณลักษณะ ในการตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาของท่านภายใต้สถานการณ์ต่างๆนะครับนี่คือตัวอย่างในการเรียนรู้ในรูปแบบออนไลน์ไปกับพี่วุฒิและเพื่อนเรื่องนี้เผยแพร่สาธารณะท่านที่อยู่ในกลุ่มลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์เต็มรูปแบบก็จะเป็น YouTube ไม่เป็นสาธารณะเป็นลิงก์ลับกลุ่มปิดดูได้เฉพาะคนที่ลงทะเบียนเรียนรู้ออนไลน์นะครับ ดูรายละเอียดเพิ่มเติมในการเตรียมตัวสอบหัวหน้าสำนักปลัดก็สแกน QR Code กดเพิ่มเข้าไปในกลุ่มไลน์นี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ และพบกับผมพี่วุฒิและเพื่อนในคลิปถัดไปคลิปนี้ สวัสดีครับ